ลัคนาราศีธนูกับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีย้ายราศี 13 พฤษภาคม 2568 ถึง 28 พฤษภาคม 2569 Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราพาทุกคนโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีธนู ไปสำรวจพลังงานดีๆ ที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตคุณในช่วง1ปีนี้ ทั้งในด้านการงาน การเงิน ความรักนะคะ เป็นอย่างไร นี่คือเรือนที่ 7 ของลัคนาธนูหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนความสัมพันธ์ระยะยาวและผู้คนที่อยู่ตรงข้ามคุณนั่นเอง พลังงานของพฤหัสในเรือนนี้จึงเหมือนครูที่จะมาสอนให้คุณเติบโตผ่านความสัมพันธ์อย่างแท้จริงเลยค่ะ เราไปดูเรื่องการงานกันก่อนนะคะ การงานทำงานร่วมกับคนอื่น เปิดสัญญาใหม่ ปีนี้คุณจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับ partner หรือมีข้อเสนอใหม่ที่มาในรูปแบบของการจับมือ เช่นการร่วมทุนการเซ็นสัญญาหรือการเข้าสู่ระบบที่ต้องมีข้อตกลงระหว่างสองฝ่ายอย่างชัดเจนนั่นเอง เช่น ได้รับข้อเสนอจากบริษัทคู่ค้า หรือมีการร่วมทีมกับคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ไปในทางเดียวกัน มีคำแนะนำเข้ามานะคะสำหรับเรื่องการงานธนูก็คือพิจารณาคนที่คุณจะร่วมงานด้วยให้ดี เพราะเขาจะมีอิทธิพลต่อเส้นทางระยะยาวของคุณนั่นเอง การเงินเป็นอย่างไรบ้างคะธนู การเงินรายได้ที่เติบโตจากการเป็นคู่ที่เหมาะสม คุณอาจเริ่มเห็นโอกาสทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับคนอื่น เช่น มี partner มาร่วมลงทุน หรือคุณกับแฟนเริ่มสร้างแผนการเงินร่วมกัน สิ่งสำคัญคือความชัดเจน ความซื่อสัตย์ แล้วก็มีเป้าหมายร่วมกัน เช่นเริ่มทำธุรกิจร่วมกับแฟน หรือได้รับคำแนะนำด้านการลงทุนจากผู้ที่ไว้ใจได้ คำแนะนำนะคะ การเงินปีนี้จะมั่นคงขึ้น ถ้าคุณรู้จักเลือกคนร่วมทางอย่างเหมาะสม แล้วความรักล่ะคะราศีธนูพฤหัสจะมาอยู่เรือนคู่ รักครั้งสำคัญอาจเกิดขึ้น และนี่ก็คือปีทองของคนโสดที่อยากมีคู่ เพราะพฤหัสจะส่งเสริมให้คุณได้พบเจอคนที่เป็นมากกว่าความสัมพันธ์ทั่วไป เป็นคนที่มองเห็นอนาคตร่วมกันนั่นเองส่วนคนที่มีคู่ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงวางแผนชีวิต อาจจะเป็นการแต่งงาน การซื้อบ้านร่วมกันนะคะ หรือว่าการมีลูกก็ได้ บางคู่เริ่มคุยกันเรื่องของการมั่นหมายนะคะ หรือได้พบคนใหม่ที่ทำให้คุณอยากลงหลักปักฐาน มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์จะมั่นคงถ้าคุณพร้อมเติบโตไปกับอีกฝ่าย ไม่ใช่แค่ขอให้เขาเปลี่ยนเพื่อคุณ ไปดูเรื่องของสุขภาพกันนะคะ ฟื้นตัวดีขึ้นเมื่อมีคนมาดูแลนะคะ หรือมีกำลังใจจากความรัก สุขภาพอาจไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่สุขภาพใจจะอ่อนไหวกับความสัมพันธ์รอบตัวมากเป็นพิเศษ ถ้าคุณอยู่กับคนที่เข้าใจก็จะรู้สึกแบบมีพลัง แต่ถ้าต้องฝืน จะทำให้คุณเหนื่อยง่ายกว่าปกติ เช่นทำงานได้ดีเพราะมีคนข้างๆสนับสนุน หรือต้องหยุดพัก เพราะแบบแบกรับความรู้สึกของอีกคนหนึ่งมากเกินไป คำแนะนำนะคะ รักษาระยะห่าง แต่ก็เป็นระยะห่างอย่างมีเมตตานั่นเองกับทุกคนที่ส่งผลต่อพลังใจของคุณ โชคลาภมีไหมคะธนูสำหรับโชคลาภนะคะ มาจากการจับคู่หรือคำแนะนำจากผู้อื่น โชคในปีนี้จะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ใช่แบบลาภลอยนะ แบบอยู่ดีๆก็มา แต่จะมาในรูปของคนมากกว่า คนที่จะมาแนะนำโอกาสใหม่นะคะ หรือแนะนำช่องทางดีๆให้กับคุณ หรือเชื่อมคุณกับบางสิ่งที่คุณมองไม่เห็นมาก่อนก็ได้ เช่นได้รับคำแนะนำจากเพื่อนให้สมัครทุน หรือมีคนมาชวนคุณเข้าธุรกิจที่ไม่เคยคิดว่าจะทำอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้การฟังนะคะ ฟังให้ดี เพราะว่าโชค จะมาในรูปของคำพูดจากใครบางคนนั่นเอง มีวิธีการรับมือไหมคะสำหรับธนูก็คือเลือกความสัมพันธ์ที่เสริมพลังไม่ลดค่าในใจ เมื่อพฤหัสอยู่ในเรือนคู่เราจะถูกทดสอบด้วยความสัมพันธ์ที่บางครั้งก็อาจจะชวนให้สงสัยในคุณค่าของตัวเองนะว่า ยังไง จงใช้ปีนี้เพื่อเรียนรู้ว่า คนที่ควรคู่อยู่ในชีวิตคุณควรยอมรับคุณ ไม่ใช่แค่คาดหวังให้คุณเปลี่ยนเท่านั้น มีเคล็ดลับมาฝากธนูนะคะ เขียนรายชื่อ เป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งที่1นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเบาใจสบายใจ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเขียนชื่อคนที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ ทีนี้คุณก็พอจะรู้หรือว่าตัดสินได้ว่า คุณควรจะ ลงพลังงานให้กับฝ่ายใดมากกว่ากัน ห <coughs> รืออยู่ห่างจากฝ่ายใดนะ ทีนี้กลับมาโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้ เรารู้สึกมีคุณค่านะคะ ไม่ใช่แค่พยายามทำให้คนอื่นพอใจนั่นเอง ลัคนาธนูคือจิตวิญญาณของการเดินทาง การขยาย แล้วก็การค้นหาความหมาย ปีนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าบางความหมายในชีวิต อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายแต่จริงใจ พฤหัสจะพาคุณไปเจอคนที่มีผลต่อชีวิต และสอนให้คุณรู้ว่าการเป็นผู้ให้ที่มีความสุขจริงๆ ต้องเริ่มจากการเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ คุณยังสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ หรือว่าใครต้องการที่จะ ดูดวงในลักษณะเป็น birth chart ก็ได้เช่นกันนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ